หม้อต้ม ดีค่ะ นี่เราได้หม้อต้มมาม่าหม้อหุงข้าวจิ๋วมาจากจีนนะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวการทอดไข่ก่อนแล้วกันไข่ดาวเนาะนี่ข้างในเขาจะเป็นเทฟลอนอย่างดีนะคะเขาบอกว่าทอดไข่ดาวได้ไม่ติดกระทะ แต่ว่าเราจะใส่น้ำมันนิดนึงเนาะเพราะว่าเผื่อมันติดกระทะแต่เราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะ ขนาดความจุของเขาที่เราสั่งมานี่คือ 1.2 ลิตรนี่วันนี้เราจะมาทดสอบการทำไข่ดาวก่อนนะคะ อันดับแรกนี่เราเปิดไฟกันเลยเปิดไฟนะ อุ้ย เปิดไฟไฟขึ้นแล้วนะทุกคนนะเราเห็นมองเห็นแต่นี้นี่อาจจะไม่ขึ้นนะเราจะมาใส่น้ำมันกันนิดนึง ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทำไข่ดาวกันคือเขาน่ารักมากเลยอะตะมุตะมิมากเลยอะ เราจะมาทำไข่ดาวกันนี่ ใส่น้ำมันไปนิดนึง เดี๋ยวรอเขาร้อนเราจะเอาไข่มาลงกันจ้าพอเขาร้อนแล้วเราจะมาลองทอดไข่ดาวกันเลยจ้า นี่เขาบอกเราว่ามันจะไม่ติดกระทะนะนี่ลองทอดก่อน ดูซิว่าเขาจะได้ไหมมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหมความเดือดปุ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 ดขึ้นมาแล้วค่ะความร้อนใช้ได้ความร้อนใช้ได้แต่ทุกคนคือหม้อเขาร้อนเร็วมากเลยอ่ะนี่ไข่ดาวเรา ไข่แดงเราแอบแตกนิดนึงไม่เป็นไรเนาะนี่เดี๋ยวเราจะกลับด้านเลยแล้วกันเราจะกินไข่ดาวกรอบๆวันนี้ กลับด้านไข่ดาวกันปึ๊บ ไอ้ยะ ใช้ได้ใช้ได้สำหรับเด็กหอ โอ้ย โอเคเลยนะทุกคนนะนี่ไงโอ้เราซื้อมาถูกมากอะ่ะถึงจะรอนานไปหน่อยแต่ก็ถูกอะ่ะ อุ๊ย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 ไข่ดาวเราใช้ได้ สรุปแล้วตัวนี้ทอดไข่ดาวได้ดีจ้านี่ ไปซื้อมาลองกันนะทุกคน ทำความสะอาดนะทุกคนนะใช้แค่ทิชชู่นะนี่หรือจะเป็นทิชชู่เปียกก็ได้ทิชชู่เช็ดเช็ดเช็ด วับสะอาดเรียบร้อย